โอ้แรงๆล่ะพี่น้องเนาะอยู่ที่เฮือนของน้องคำภา เอออยู่พุ่นนี่น้องคำภา
ชุบอยู่ที่ ชุบอยู่อ่ะ
อืม คำภาไปยังมาสบายดีดู
สบายดี
เออแม่ดู
แม่แม่อยู่พุ่นนี่
แม่อยู่พุ่นเฮ็ดยังพุ่นเฮ็ดยังเขาเฮ็ดยัง
มันกินซีน
กินซีนอ่ะเฮ็ดยังกินซีนกินดอง
แม่เนาะ
อ๋อ
โอ้ คือว่า
เขาเจ้ากินดอง
เออ
อ๋อเป็นพี่น้องน้องวะ
แม่เนาะ
<laughs> เออ
ก็จะพุก
เออ
ต้นใหม่
เฮ้ยแม่สบายดีแม่
แล้วเพชรที่นะอ้นนะเนาะ
เออแม่ยังหัน
สิ
สิน
เออเนี่ยเอานี่มาให้ สบายดีก่อนสบายดีก่อน สบายดีก่อน
สบายดี เออเออเออสบายดี
เออ เออ โอ้
เสือได้ติ สบายดีเออ
เออสบายดี คำพายืนนะแม่ไหมคำพา เออ
สบายดี
มื้อนี้พอดี ได้ผ่านมาก็พอดีอ้ายเข้าเมืองได้ซื้อเครื่องมาให้
โดย
เอากับแม่ลองเบิ่งดู ของน้องชุดหนึ่งของแม่ซองซองสุด ลองแก้แล้วก็ตีตีเบิ่งว่ามักบ่ อ่าลองลองเบิ่งว่านุ่งนุ่งแม่นบ่
อะไรแหละ
ใครบ้างใครบ้าง
เออคันถามว่านุ่งบ่แม่นก็มันใหญ่เกินไปหรือว่าน้อยเกินไปอ้ายสิเอาไปให้คนอื่นแล้วก็มื้อหน้าซื้อมาให้ไหม
โดย
เพราะว่าอ้ายบ่ฮู้เด้ว่าใส่ของน้องนุ่งเท่าใด
เบอร์เบอร์ยัง
เออเออเฒ่าซองมาสบายดีดูซอง
สร้างไว้
เป็นจังไดเขาเฮียนเสียงแล้ว
เซ็ง
เสียงแล้ว
เนียนดิเนียน
อันนี้อันนี้ของคำพา
พอดีป่ะ
พอดี
บ่ได้นุ่ง
ลองลองนุ่งหน่อยนึงก็ได้แล้วก็เอาเอาใส่ขึ้นเออนุ่งหน่อยนึงแล้วก็แก่ขึ้นก็ได้บ่เป็นหยังลองเบิ่ง
ลองลอง
ปลาของแม่
นี่ก็นุ่งมาเลยบ่มัก เอ้ยบ่มัก นี่บ่มักเออ
บ่งามมาเป็นจังได
นี่แม่ยัน
ไอ้ไทยเขา
อันนั้นก็
แล้วตลอดไปแน่เลย
อ๋อ
มันว่าอยากได้เสื้อจากนั้น
อ๋อ อยากได้เสื้อเดี๋ยวนี้ อันเจ้าซื้ออยู่ใส่เสื้อ
เสื้อเวียดมาขาย
น่ะเวียนมาขายเขาเจ้ากลับแล้ว
เลือกเครื่องก็เนาะ
เออ
เขาเลือกอะไร ต้องซอกก็
เอาใส่จังสิอันเดี๋ยวเอาสิเอาเงินให้ เจ้าไปซื้อ
บ่ไอ้ตลอด
บอยสโล
เราว่าเราบ่มักติ
เราอ่ะบ่เอาซื้อ
เออบ่เอาเสื้อทรงนี้เอาวะ
เฮ้ย
คันบ่จะเอาเงินเหอะ
เวลเวลมีเอเวล
เวลเลย
เฮ้
เวลเอลบไหน
ลบเอลลบลบมีตัวเอพึ่งพึ่งหน้าเหรอ
เป็นไง
อยากได้เสื้อ
อ๋อบ่ฮู้นี่มักเสือแนวนี้เนาะเออเบิ่งเบิ่งเสือเป็นอันนี้เขาเอิ้นเสือจะได้อันนี้
เอาเอาแต่ส้ม
เอาแต่ส่งนะ
ว่าว่ามักแต่ส่งแล้ว
อ๋อ
บ่อยากได้เสื้ออยากได้เสื้อ
ทรงทรงนี่มักเสือบ่มัก
เออ
เอาชุดหนึ่งบ่เอาชุดหนึ่งบ่ เอาชุดหนึ่งบ่
เอาใส่เลย
เอ้ยเอ้ย
เออนั่นนี่ก็มักบ่นั่นนี่ก็มักบ่
วันแม่
แม่แม่นั่นนี่ก็มักบ่
เฮ้ยแม่
มัก
มักเอา
อ๋อ
โอ้มักของวัยรุ่น
เออขอโทษเด้อพอดีน้องนุ่งบ่ฮู้ว่าแม่มักแนวใดน่ะนะเอ้ยมักแนวใดน่ะนะเออพาอันแม่แม่มักเสือแบบนี้เนาะอ๋อแต่ว่าของของน้องนี่มักบ่มัก
ก็ท่านก็ท่านน่ะ
มักมักสินน่ะ
เออมักซินจานั่นน่ะ
อันบ่มักสงอ่ะ
เอ๊ะเป็น
เอออยากได้ชิ้น
สิ้น
อ๋อ
อยากได้ชิ้นเสือก็อยากได้ชั้นนั้น
สินนี่เขาจะเอาขายอยู่นี่มีบ่
มี
คือกี่ต้นเยอะ
แต่มันจากแพงนะอยู่นี่นะ
โอ้ย
อันนี้นี่อันนี้เจ้าซื้อเท่าไรเสือ
ซื้อนี่อันไอ้ซื้อดู
เออเท่าไรก็ประมาณสามสิบ
เออสามสิบพัน
นั่นไปกันเนี่ย
อ๋อสามโอ้สามสิบพันบ่เดียวขวาเงินให้เจ้าเราพาลูกลูกพาเจ้าไปซื้อเด้อ
นี่ได้บ่สามสิบมันเป็นเวียดมาขายดูสามสิบ
อันอันเวียดมาค่าย
เออแต่ว่า
กว่านะนี่นะเนาะ
อยู่นี่บ่ว่าก็ก็จะเอาเงินหายเรือไว้แล้วก็ไปซื้อเนาะ
ว่าคันว่าว่าเรื่องเงินนะแค่นี้ดีดีแท้ให้ให้ซื้อให้โอ้ว่าเรื่องเงินแค่นี้
อ๋อ
เป็นคนขัด
แบนไปซื้อมาหื้อฉะนั้น
อ่า
มื้อหน้ามื้อหน้า
อันนี้สิมื้อหน้ากันซั่น
เอามาเป็นหยังซั่นอันนี้เจ้าเจ้านุ่งก่อนเด้อแล้ววันมื้อหน้าจะซื้อมาให้อีก
จะแอมผ้า
มื้อหน้านี่ซื้อแนวนี้เนาะมักเนาะเออ
มีหนึ่งเอ็นเอ้ยแม่ตีเว
เวลาหน้าหน้าที่
เบิ่งชิ้นอันนี้ชิ้นอันนี้แม่น
แม่ตีเวมา
ชิ้นอันนี้มันชิ้นเขาเจ้าเสียวว่ะ
เวมาพึ่งหน้ามีเอหน้ามีกันเอ
เด้ อนะมีงอกมีเฮา
โอ้โหพี่น้องคนลายขนาดอะไรวะ
ป้า
อันนั้นคำพาพาแม่เขาเพื่อนก็ได้เดี๋ยวอายเป็นลมนั่นนึงอาจจะมาบอกเขา
นี่
เออ
ดีสิมาบอก
เออโอ้มืดมืดแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าโถอายุมันมืดคือเก่าแล้วเฮาเนาะ
โดย
คำพาบอกแม่เด้อ
โดย
อายก็บ่ฮู้ว่าแม่ของน้องหั่นมักเสื้อมักทรงแบบใดก็ <laughs> ก็เลยซื้อแบบนี้มาให้คิดว่ามันร้อนแล้วนุ่งมันสบายอะนะ
โดย
ถ้าว่าบ่มักก็อันสิเอาเงินให้อีกแล้วก็น้องพาแม่ไปซื้อมักตัวใดแล้วก็บอกอันพาแม่ไปซื้ออยู่ห้านเด้อ
โดย
อ่าเดี๋ยวเอาเงินให้ก่อนแล้วค่อยบอกข่าวดีเนอะมื้อนี้อ้ายมีข่าวดีมาบอก
เป็น
<laughs> อืมโอ้เบิ่งให้แม่จันเงินข่อยติดธงมาบ่
ติดธงมาเป็น
ฮะเจ้าก็มีอะ
ห้าสิบห้า
<laughs>
สามพันเลย
สามพันอ้าวบ่มีเงินวะรถรถจักรบ่มาเนาะ
เอาทั้งวัน
เอาแล้วอืมสั่นจังซี่เด้อคำพาเด้อ
โดย
เอาเป็นว่าแม่แม่ก็นุ่งตัวนี้ไปก่อนแล้วบัดนี้เงินยังมีอยู่อยู่นำข่อยพี่เพราะว่าข่อยบ่ได้เอาพกติดตัวมานำ
โดย
อ่าให้ให้นุ่งตัวนี้ไปก่อนเด้อ
โดย
อันเอาเงินให้ไปเออเอาเขามาให้มันนั่นยังมีติ
ยัง
ยังมีเนาะ
โดย
อ่าอยากมาบอกข่าวขึ้นทางนี้เด้อแม่กับอันคำพาเด้อ
โดย
เดี๋ยวก่อนก่อนสิฟังข่าวคือขอบอกขอบใจเพิ่นก่อนเนาะอันนี้คือเป็นแม่แม่ผู้หนึงเพิ่นซื้อฝากมาให้เพิ่นมีชื่อว่าแม่บานเย็นซีดีเนาะเพิ่นเห็นอันเจ้าหันนุ่งเสื้อเก่าๆเพิ่นก็อยากให้ข้อยซื้อเสื้อใหม่ๆมาให้เนาะแต่ว่าคันเจ้าบ่มักก็มื้อหน้าก็ไปซื้อใหม่เด้อ
โดย
<laughs> มาบอกข่าวอันสองสองแม่ลูกที่เจ้านี่ข้อยสิรับเฮ็ดเรือนให้เอาบ่
เอา
เอาบ่
โดย
เข้าใจเนาะเฮ็ดเรือนเนาะไปเฮ็ดอยู่บนดินน้องพุ่นเนาะ
โดย
เออเดี๋ยวนี้นี่อ้ายกำลังกะเกียมอยู่กะเกียมไม้กะเกียมวัสดุอุปกรณ์นี่แหละอีกบ่บ่เกินสามมื้อเด้อบ่เกินสามมื้อละอ้ายสิมาเฮ็ดน้องก็อยู่ที่สามมื้อ
เฮาค่ำอยู่
ค่ำ
เออ
เอาเป็นหยังคือค่ำ
อันเมื่อวานเขาฆ่าควาย
มื้อวานเขาขาควาย
เออ
ค่ำหมดบ้านเลย
บ่ค่ำพี่น้อง
ค่ำพี่น้อง
เออ
ค่ำจักมื้อ
บ่ฮู้
ซั่นอ้ายมาปลูกเรือนให้โตได้ติ
ได้
ได้เนาะแล้วน้องก็สามารถไปเบิ่งได้แม่นนะ
ได้
เออโอเคโอเคซั่นประมาณสามมื้อแล้ววัสดุอุปกรณ์พร้อมเบิดแล้วสิมาแปลงเรือนให้
โดย
น้องกับแม่อยู่บนดินที่เราไปเบิ่งพู้นเนาะ
โดย
อีแม่ก็เข้าใจอะลูกเว้าเข้าใจดีใจบ่ได้เรือน เว้าเว้าภาษานำแม่บ่ดู
เนาะโทรศัพท์
เฮ้ย
ดีใจ
เนพา
เออ
เอ็นนาปอร์มิลักเพมเอลตีโรเมเนี่ยบอนเด
มันมัน
พามิลาเอ็นนาปอร์เนมิลักเพมเอลตีโรรองไอเนี่ย
นั่น มัน
นั่นสิ
เราทัน
ดีใจ
ดีใจเนาะ <laughs> เออโอเคโอเคสันก็มาบอกตอนนี้แหละให้อันอยู่นี่ก่อนอดไปอดอยู่นี่ไปก่อนอีกประมาณสามมื้อจะมาแปลงเฮือนให้พร้อมกับห้องน้ำพร้อมเด้ออยู่บนดินเฮาพุ่นแหละแต่สำหรับตัวนี้ก็คือเป็นอ่าเงินของแม่บานเย็นซีดีเพิ่นบอกซื้อมาให้
โดย โดย
หนึ่งพัน บาทแต่ว่าเงินยังเหลืออยู่นำลูกนี่ สองแสน กีบแล้ว
โดย
อ้ายจกเบิ่งเงินอยู่ทงแล้วมันอันบ่ได้ติดตัวมานะ
โดย
มีเงินแต่น้อยเดียวได้เดี๋ยวเบิ่งมื้ออื่นหรือว่ามื้อใดก็ได้ที่อันอ้ายได้มาหาแล้วอ้ายสิเอามาให้เด้ออีก สองแสน
โดย
กีบเด้อ
โดย
อ่ะโอเคเนาะแม่เนาะค่ำมืดแล้วมื้อนี้มันกินซี้นเนาะมื้อนี้เนาะอ่ากินซี้นควายก็ได้เอาสองแม่ลูกอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
อ่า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 
เฮ้ยเรน
มันทัน
อีฮอกมาไฟ
ไป ก็มาบอกข่าวดีกับน้องพี่น้องมาบอกข่าวดีว่าอ่าครูคิวกับอ้ายรวบรวมเนาะปัจจัยได้จำนวนนึงว่าอยากจะมาเฮ็ดเฮือนให้กับน้องแล้วก็พร้อมกับแม่นี่แหละก็มาบอกน้องเนาะแต่ว่าวัสดุอุปกรณ์คือกำลังกะเกียมอยู่อีกบ่เกิน สามสี่ มื้อดอกสิมาเฮ็ดให้น้องแล้วก็พร้อมกับซื้อเสื้อมาให้น้องกับแม่ก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าแม่น้องมักแนวใดอะนะ <laughs> ซื้อมาให้จักถูกใจบ่ถูกใจก็บ่บ่จักเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเงินยังเหลืออยู่แต่ว่าเนื่องจากว่าบ่ได้เอาเงินติดตัวมาเลยพี่น้องเนาะมีแต่เสื้อมาก็เลยบ่ได้มอบเงินให้เพิ่นเอาเอาไว้ถ้าได้มาอีกแล้วจังสิเอาเงิน สองแสน กีบของแม่บานเย็นซีดีมาให้มาให้น้องคำภากับแม่ไปซื้อเสื้อให้แม่อีกเนาะก็อ่าสำหรับผู้ใหญ่ใจบุญที่ช่วยเคสน้องคำภาเนี่ยก็มีหลายๆท่านเนาะอ่าซึ่งครูคิวยังบ่ทันได้อ่านให้พ่อแม่พี่น้องฟังเทื่อเอาไว้มื้อที่ไปแปลงเฮือนพุ่นแหละครูคิวจังสิได้อ่านว่ามีท่านใดท่านใดแด่เพราะว่าบ่ได้เอาปึ้มมาบ่ได้เอาอันบันทึกไว้มาเนาะมีมีหลายท่านอยู่เนาะอ่าคนละสิบคนละซาวแบบสมทบกันเข้ามาหั้นนะครูคิวก็ต้องขอขอบอกขอบใจเนาะบรรดาท่านที่อ่าช่วยในเคสของน้องคำภาจนว่าพวกเราสามารถอ่ารวบรวมแล้วก็สามารถที่จะแปลงเฮือนหลังนึงให้กับน้องได้เนาะพอพอน้องกับแม่หั่นพอสนแดดสนฝนอยู่นี่แหละพี่น้องแล้วก็ขอให้หมดสุผู้สุคนจงมีแต่ชีวิตที่สุขสงบปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องแล้วพบกันสบายดี